ครับพี่น้องมาเด้อ กินข้าวปุ้นครับ ข้าวปุ้นน้ำเงี้ยว กินอยู่ตรง ใกล้ๆแยกไฟแดง ข้ามทางมาลายพอดี เนาะ แซ่บแซ่บครับแซ่บ บรรยากาศก็ดีขึ้นอย่างนี้ครับ
ข้างทาง
กินไปกับเสียวสันหลังวับ
โอ้สิบรอบแดง
เขาเรียกว่า ความอร่อย
อยู่ข้างทาง
อยู่ที่ไหนก็อร่อย
อร่อย
ครับ
หยิบไปหน่อยดิ
ในความอร่อยต้องมีความตื่นเต้น
เคลื่อนที่ไปทางโน้นนิดนึง
เอาไข่ต้มกับติ๊ดดีกว่า
เดี๋ยวจะ
ไข่ต้มกับติ๊ดโพดพี่น้องเลย แก้ไปกี่ได้ขนาด อ๋อ แซ่บๆเลยครับ กินเพื่อคือเก่า ขนมจีนสี่แยกกำแพงดินเจ้าเก่า น้ำเงี้ยวน้ำยากะทิ น้ำรอน้ำรอคืออย่างนอกบันนี้ นะครับ ผู้ใดมานะครับ เอามาลองชิมเบิ่งครับ อยู่ตรง สี่แยกกำแพงดินนะครับเป็น ข้าวปุ้นเจ้าเก่าแก่ ว่าสั้นนะครับ เพิ่นแนะนำมาว่าแซ่บหลายแซ่บคักว่าสั้น ก็แซ่บแม่นความเพิ่น กินเพื่อคือเราครับ กินอยู่พี่แซ่บอยู่พุ่น เปลือกไข่ ใช่ครับผมเพิ่มกะทิอีกชามหนึ่งครับ ขอบคุณครับ กินน้ำเงี้ยวไปอันหนึ่ง อันนี้กลับมาต่อด้วยน้ำยากะทิ น้ำยากะทิต่อครับ กะทิเข้มข้นจวดๆไปหน่อย ดูฮ้อน
ไข่ต้มเลยอ่ะ บอกแล้วเนี่ย อุ้ย
แซ่บครับ
บุ้ม
อ้าว
โทษทีไปเอาใหม่ไข่ลวกไปในแก้วมัน
อะไรอ่ะ
เอาเททิ้งก่อน
จะล้างไข่หรือเปล่า ก็แบบ ก็ดีแล้ว นึกว่าจะเอาไปล้าง
พี่ปุ้มกินกี่วันแล้วขนมจีนเนี่ย
ก็วันนี้เป็นมื้อที่3นะครับ3วัน3 วัน 3คืนครับขนมจีนครับน้ำเงี้ยวครับ
ขนมจีนนี่นะ ข้าวปุ้นนี่นะ ครับผม
ก็แซ่บเป็นแซ่บ
ผมต้องมีไข่ต้มนะโอ้โหนี่แบบไฟลุกมาเลยปึ๊บแบบ
ครับ
<laughs>
โคตร
สปอตไลท์สปอตไลท์
อร่อยมากครับแต่ว่าบรรยากาศสุดยอด
ครับ
ของอร่อยอยู่ที่ไหนก็อร่อยนะครับ
ใช่ครับเนี่ย
อร่อย
กินไปกินไปก็ต้อง ระวังตัวเองหน่อยนึงนะฮะเอา แซ่บครับพี่น้อง กินแล้วแล้วก็สิไป นอนครับ นอนเดึกหลายมือแล้วพี่น้องเนี่ย
เหรอ
อืม อืม อืม
ไข่ แล้วนี่ หนังพอง กับ
หนังวัว
แคบหมู
ไม่ใช่
อันเนี้ยหนังพอง อันเนี้ยแคบหมู
หนังวัว หนังควาย
อันเนี้ย
อะไรแค่ควาย
แคบหมู
อืม
อ๋อคือเข้าห้องไปแล้วใช่ไหม
ครับผม อิ่มเรียบร้อยครับ ครับหมดไป หนึ่งสอง สามถ้วย
สี่
สี่เหรอ เอาสี่ก็สี่ครับผม
ถ้วยเดียวครับ
ก็เดียวครับโอเค
ทานมากเดี๋ยวอ้วน
ครับแซ่บครับ ขนมจีนกำแพงดินนะครับสี่แยกกำแพงดินนะครับเชียงใหม่ครับ บรรยากาศก็สบายๆครับผมครับ ผู้ใดหิวยามดึกยามกลางคืนก็แวะมาได้นะครับ ข้าวปุ้นนะครับขนมจีนนะครับมีทั้งน้ำเงี้ยวนะครับเข้มข้นนะครับแล้วก็น้ำยากะทิเข้มข้นนะครับ ขนมจีนนะครับข้าวปุ้นสี่แยกกำแพงดินเจ้าเก่าครับผม เมืองเชียงใหม่เด้อครับนี่แหละครับรายละเอียดราคาก็เบิ่งตามนี่แหละครับมีให้เบิ่งเรียบร้อยนะครับบ่แพงแซ่บครับผม อิ่มแล้วก็เมือนอนครับที่นี่ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อครับผม ครับผมนี่เลยครับนี่เลย ขนมจีนนะครับขนมจีนสี่แยกกำแพงดินเจ้าเก่านะครับผม ใครมาเชียงใหม่นะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมมาชิมครับอร่อยครับแซ่บครับผม นี่